สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีในคลิปนี้เราจะมาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไพ่นาคราชนะครับ จะเริ่มจากทำการสับไพ่จำนวน เก้า ครั้งเพื่อให้ไพ่ได้ค่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นจะทำการเลือกไพ่สี่ใบพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเริ่มกันที่การงานก่อนนะครับ ได้ไพ่นาคต้องมน คนที่เกิดวันศุกร์จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน จะมีคนปองร้ายคิดใส่ร้ายป้ายสีหักหลังอยู่ตลอดเวลา เอกสารต่างๆจะต้องให้ความระมัดระวังรอบคอบตรวจสอบอย่าให้มีความผิดพลาดเป็นอันขาด เพราะว่ามีคนจ้องแทงข้างหลังอยู่ บรรยากาศในที่ทำงานทำให้รู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจเบื่อหน่ายบางคนถึงขั้นต้องการลาออกจากงาน ต่อไปในเรื่องของการเงินได้ไพ่นาคแก้วมณี สำหรับนาคแก้วมณีนี้ก็สื่อถึงว่าการเงินในช่วงต้นเดือนอาจจะติดขัดอยู่บ้าง จนช่วงปลายเดือนไปแล้วจึงจะมีสภาพคล่อง และอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ควรไปค้ำประกันใครเป็นอันขาดเพราะมีโอกาสที่จะโดนโกงโดนทรยศหักหลังได้ การเดินทางขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินจากผู้ใหญ่นั้นจะประสบผลสำเร็จได้รับผลประโยชน์กลับมาอีกด้วย ในเรื่องของความรักได้ไพ่ นาคบาท สำหรับไพ่นาคบาทนี้บ่งบอกไว้ว่าคนที่มีคู่มักจะไม่ได้อย่างใจคิดทำให้มีเรื่องต้องขัดอกขัดใจกันตลอดเวลาระมัดระวังการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งคนโสดยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะคบใครเพราะอาจจะมีหลายคนเข้ามาหาในตอนนี้นะครับ ต่อไปในเรื่องของ สุขภาพได้ไพ่นาคพิภพ สำหรับสุขภาพของท่านที่เกิดในวันศุกร์นั้น เมื่อไพ่นาคพิภพปรากฏขึ้นมาก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร การคิดมากอารมณ์สับสนแปรปรวนไปหมดในช่วงนี้นี่ก็คือคำทำนายทั้งสี่เรื่องสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ